จึ๊บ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 นี่เวลาเดินนี่จะต้องเดินอย่างนี้เลยนะ
ครับ
เพราะอะไรวะ นี่ถ้าเขาผับที่ใครเหยียบเท้านี่ต้องมีเรื่องนะ ใครเหยียบเท้านี่ต้องมีง่ายท้องนะ เพราะว่านี่เขาบอกว่าพี่ Sax นี่ ซ้ายนี่ลูกสิบเอ็ดนะ ขวานี่ลูกเก้านะ เพราะอะไร นี่ เป็นไง เป็นไง เพื่อนๆคนไหนที่ ศึกษาของแบรนด์เนมจะต้องรู้รองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้าที่ ผมซื้อมาแพงที่สุดในชีวิตนะ ไม่เคยซื้อรองเท้าอะไรแพงขนาดนี้เลยนะ เกือบห้าหมื่นนะคู่นี้นะสี่หมื่นเจ็ดพันสี่สิบบาทนะ Dior B ยี่สิบเจ็ด World Tour นะมีห้าสี เราชอบความจำความเด่นก็ต้องกดสีเหลืองเลยนะ ครั้งแรกวันนี้ที่สัมผัสพื้นนะวันนี้เข้ากรุงเทพหน่อยนะ ว่าจะไปดูนี่ Hummer เอช ทู นะแต่ถ้าเกิดว่ามันพอใจถูกใจนะเดี๋ยวเปลี่ยนเลยจากไอ้ เอช สาม เป็น เอช ทู เลยนะเสียดายก็เสียดาย ไปก็ต้องไปนะนี่จัดเต็มนะ คันนี้ยังไง สภาพนี้ แต่งแบบนี้
กิ๊ก
ไปแน่นอน ไม่มีทาง ไม่มีทางไม่ไปนะคันนี้นะ หกห้าศูนย์ เอฟ ไฟ LED ปี สองพันสิบแปด นะเพื่อนๆ ผมก็ เมื่อวานมี เอฟ ซี รู้จักนะ ลงนะ ว่าพี่ Sax ผมร้อนเงินนะ อยากจะ ขายพี่ Sax ช่วยเอาไปเอาไปขายทีนะช่วยซื้อผมที โอ้โหส่งรูปมาเห็นสภาพ กำลังกินโคงกินข้าวระวางจานข้าวไปเลย แต่อย่างนี้ไม่ซื้อมาขายได้ไง เพื่อน นี่ถ้าไม่ได้ เอฟ ซี นี่ไม่ได้มาทุกๆนะคันนี้นะบอกเลยคันนี้กำไรไม่เยอะนะกำไรนิดเดียวนะ แต่ต้องเอาจริงว่ะโจ
ครับ
ของแต่งเลยสภาพนะ ชิวหน้า ซี บี อาร์ พร้อมอุดกระจกโอ้โห สายบันเทิงเพิ่มเติมคืออยู่ที่ Sax วัยรุ่นทำกินไฟ LED ยังสวยสภาพรถโอ้โหยาง Rosso วันทูที อะไรก็ได้ ไฟเลี้ยวแต่ง ดู ติดลายทั้งคันฉลามโอ้โหฉลามเข้าไปอีกนะ มันสวยตรงลายฉลามเนี่ยนะมันทำให้รถดูเด่นดูไม่เหมือนใครนะ
ใช่ครับ โหด
กันล้มกลางนะ โอ้แล้วมีอาค่ายึดกันล้มไม่สีแดงอีกโอ้โหสวยก็อีกลูกเล่นเครื่องนี้โอ้โหไม่มีรอยมีล้มไม่ชนเลยคันนี้เขาบอกเลยนะไม่ไม่มีแม้แต่ล้มแปะใดๆนะไม่มีแม้แม้แต่ชนอะไรเลยนะมีแต่น้ำท่วมอ๋อไม่ใช่ เกียร์โยงแต่งผักเท้าแต่งโอ้โหไม่กิบ แต่ท่อขวัญใจวัยรุ่นตัวนี้ก็ต้องเดโวอยู่แล้วนะ จริงๆเดโวไทเทสี่หลุง ยางไม่ไหม้นะ แล้วก็มีนี่ครอบท้ายให้ด้วยนะเพื่อนเอาออกก็เป็นเบาะสอนได้แล้วเนี่ยง่ายๆนะท้ายแต่งนะไฟเลี้ยวแต่งนี่ยังมีกล้องส่องหลังอีก นี่ไง หน่วยความจำนะเก็บ memory อยู่ในใต้เบาะถอดออกมาเมมไปเสียบในคอม เกิดอุบัติเหตุหรือว่าอยากดูกล้องอะไร เปิดใต้เบาะมีอีกนะเป็นกล้อง save ความจำนะโอ้โหโคตรเท่ เป็นไงข้างนี้กิฟกันทางนี้ของแท้นะของแท้เขาบอกมาของแท้ นี่ฝาทางแป้งดูสภาพดูดิ ไหลริ้วรอยโอ้โห นี่การสะบัด YS เคยเห็นแต่สีเงินนี่ก็สีแดงเป็นไงเข้าอ่ะ ดูใหม่วิ่ง โอ้โห หนึ่งหมื่นสี่พันกิโลเออ กระจกนี่นะติดตรงนี้ได้ใช้งานนะโจนะ ติดไฟแฮนด์นี่เกะกะมือนะเวลาเราบีบคลัตช์ใช่ปะ
ใช่ครับ ครับ
มันจะแบบว่า ติด
ติดมือ
แต่แบบเนี้ยของจริงใช้งานจริงและสวยงามด้วยนะ นี่กล้องข้างหลังตรงนี้มีกล้องมองหลัง นี่มีกล้องหน้าด้วยเห็นปะนี่ ถ่ายทางหน้าทางล่างนะ โคตรเท่อะ แล้วก็มีกาดหม้อน้ำด้วยข้างในเห็นปะ โหของแต่งแบบนี้ไม่ไปได้ไงเพื่อนๆ กล้องมองหน้ามองหลังนี่นะจริงๆแล้วล่ะ เจ้าของเขาไม่ได้เอาไว้เอาไว้นี่หรอก ไอ้เจ้าของอะเขาไว้ถ่ายแบบว่าเกิดอุบัติเหตุอะไรเงี้ยแล้วก็สามารถ หยิบกล้องมาดูได้ว่าใครผิดใครถูกนะจริงป่ะแต่เราไม่ต้องเว้ยเดี๋ยวอะไรเราไปกลุ่มบิ๊กไบค์เราแกล้งขันในที่มันพ่วงแฟนแบบตูดแอนๆอย่างเงี้ย กางเกงในแพมๆมานะเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอากล้องอันเนี้ยกล้องหน้ารถไปเปิดแอบดู
ครับ
แผนการชั่วร้ายป่ะ ชั่วร้าย เฮ้ยวันนี้วันนี้ก็ต้องสตาร์ทให้ฟังเสียงอย่างเดียวดิ เพราะขี่ไม่ได้ดิ
ทำไมครับ
ต้องงัดเกียร์
อ๋อ
งัดเกียร์นี่เสียดีออเลยนะ
ขับไปดูหน่อยได้รอบนึง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ถ้าขี่ขี่ให้แต่โจเอามือแตะเกียร์พี่ไปล่ะ เอาฟังเสียงไปอย่างเดียวว่า รถสภาพนี้ไม่ต้องกลัวอยู่แล้วเพื่อนๆ สวยๆอย่างนี้เครื่องยนต์ก็ต้องสวยตามสภาพนะไม่จำเป็นต้องขี่ แบตไหมครับแบตไหมเจ้าของบอกเพิ่งเปลี่ยนมาสองอาทิตย์ดูสตาร์ททีเดียวติด อ้าว อุตส่าห์หมูไว้ ไม่ติดอีก อี อ่าไม่ได้กดไม่ได้กด อ่าวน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 หน่อย มาให้ทางนี้ เอ็น เทคนิคการใส่เกียร์นี่ใส่มือที่มือใส่ อ๋อมันตบลงอยู่แล้วย่าไม่ได้งัดเออตบได้ตบได้ อ้าว โอ้โห ขี่เกียร์เดียว ขี่เกียร์เดียวอารมณ์มันเหมือนอะไรรู้ป่ะมันขี่สกูตเตอร์เด็กแบบมารีวิวอะ โอ้โห แม่ง ขี่แค่นี้แม่งไม่ถึงใจว่ะเนาะ หกห้าศูนย์นี่มันต้องโง่งูนะแต่เกียร์นะ
ใช่
ผมวันนั้นเจอ อาทิตย์ที่แล้วเจอเพื่อนแก๊งแก๊ง ซี บี อาร์ เนี่ยทั้งมีหกห้าศูนย์ เอฟ หกห้าศูนย์ อาร์ ขี่บนท้องถนนไปออกทริปกันให้ไปทางเมืองกาญ เสียงโคตรเพราะเลย จริงโคตรสวยเลยนั่งซ้อนไปหูเหมือนน่าจะไปกินกาแฟไปเที่ยวอ่ะตอนนี้ประเทศเปิดอะไรไงรถเริ่มขายดีแล้วเนี่ยเพราะว่าสถานที่เที่ยวร้านอาหารเปิดให้กินแล้วเราคนไทยอึดอัดนะเนาะไม่ได้
นาน อยู่นานเกิน
เนาะ อยู่บ้านอึดอัดโกนเขาเปิดประเทศเสร็จโอ้โหไปกันเต็มเลยสังเกตวันอาทิตย์ที่แล้วอ่ะนี่รถทัวริงบ้านเราที่ขายหมดเลย โห
เต็มอ่ะที่เมืองกาญอ่ะ
ไม่รู้ว่าถ้าขึ้นไปทางบ้านโป่งนี่ก็ต้องไปเมืองกาญนะถ้าลอดสะพานไปนั้นก็ต้องลาดลี
ครับ
เรารู้กันอยู่นะนะเพื่อนนี่นะถ้าไปคันนี้นะจริงๆแล้วนะถ้าผมไม่รีบนี่นะ สองแสนผมว่าขายได้นะแต่วันนี้มันเป็น Sax วัยรุ่นทำกินเนี่ยให้ทำยังไงอ่ะ จัดไปแค่เพียงหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทพอ โอเคไหม พอนะ นะไม่คนไหนสนใจจัดไฟแนนซ์เงินสดก็มาเถอะได้หมดเลยนะผมจัดให้ใครชอบรีบดูเหอะบอกเลยเพื่อนๆสภาพนี้นะ หาไม่ได้อีกแล้วนะเพื่อนของจริงแล้วคันนี้รถมือเดียว มีเล่มเลยด้วยนะสนใจโทรศูนย์ แปด เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ ศูนย์ หก สี่ อ่ะวันนี้ลูกน้องลูกน้องมาแล้วเดี๋ยวไปดู Hummer เอช ทู นะ เป็นไง ว่ากันนะลาไปก่อนวันนี้นะครับหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทลาไปก่อนสวัสดีครับ